สวัสดีครับ เป็นคลิปที่สองนะครับ เกี่ยวกับน้ำท่วมของพี่น้องชาวภาคใต้นะครับ คลิปแรกมันโดนตัดไปนะครับ ก็นะครับผมยังพูดไม่จบนะครับ ผมลงเป็นคลิปที่สองแล้วกันนะครับ เพราะวิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับ คลิปที่สองของผมเนี่ยผมก็จะบอกเพื่อนๆพี่น้องเอ่อชาวหาดใหญ่หรือว่าทาง จังหวัดอะไรที่น้ำท่วมนะครับ แล้วก็เป็นช่างเย็บ แล้วก็จะมีจักรอยู่ที่บ้านนะครับ จักรเรายกไม่ทัน เราไปไม่ไหวเราปล่อยเขาไปก่อนนะครับ เอาชีวิตของตัวเรารอดไปก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ รอน้ำลดนะครับ แล้วเราค่อยไปตรวจดูสภาพของเขานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆช่างเย็บคนไหนที่อยู่หาดใหญ่ที่อยู่ภาคใต้นะครับ ฟังช่างทางนี้นะครับ อันดับแรกถ้าน้ำลดแล้วนะครับ ถ้าใครกลัวลืมก็กดแชร์ไว้ก็ได้นะครับ ช่างจะบอกวิธีนะครับ เรานะครับ ถ้าน้ำลดแล้วนะนะครับ เราเข้าไปตรวจสภาพของตัวจักรเราอันดับแรกที่เราจะต้องเจอก็คือนะครับ หน้าโต๊ะโดนน้ำมันต้องแอ่นแน่นอนนะครับ แต่นะครับ ถ้าเราเอามันมาผึ่งแดดนะครับ มันอาจจะยังพอไปไหว ถ้าเป็นไม้แท้นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้อัดมันอาจจะยุบตัวนะครับ แต่ถ้าท่วมไม่ไม่หลายวันก็คงจะน่าจะ น่าจะพอไปไหวนะครับ ไอตัวหน้าโต๊ะจักรนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ช่างมันเถอะนะครับเอาชีวิตเรารอดไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวจักรนะครับ ส่วนตัวจักรเราต้องแยกเป็นสองประเภทนะครับ จักรเย็บคอมนะครับ กับจักรเย็บธรรมดานะครับ ถ้าใครอยู่ที่บ้านใครมีจักรเย็บธรรมดาที่เป็นมอเตอร์คลัตช์ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็จะก็จะดีหน่อยนะครับ เราตรวจดูสภาพหน้าโต๊ะอะไรนู่นนี่นั่นเราล้างทำความสะอาดนะครับ อันดับแรกเลยถ้ามันมีคราบดินคราบอะไรอยู่ที่ตัวจักรนะครับ ให้เราใช้น้ำของเรานี่แหละนะครับ กับอะไรที่มันเป็นเป็นพวกซันไลท์พวกอะไรล้างคราบมันออกก่อนยังไงมันก็โดนน้ำแล้วนะครับ ก็ต้องใช้น้ำนี่แหละล้างคราบ คราบพวก เอ่อดินโคลนออกจากตัวจักรก่อนอันดับแรกนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์คลัตช์จักรเย็บมอเตอร์คลัตช์นะนะครับ จักรเย็บคอมก็ต้องล้างเหมือนกันแหละ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปแตะต้องมันในในตอนที่มันยังยังยังเป็นคราบดินเราต้องมาคิดก่อนนะครับ แต่อันนี้ผมพูดถึงจักรเย็บธรรมดา แล้วมีมอเตอร์คลัตช์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรโค้งจักรเย็บนะครับทำเหมือนกันล้างคราบของเขาออกก่อนทั้งตัวจักรทั้งตัวมอเตอร์ ดูสภาพหน้าโต๊ะมันพอไปไหวไหมนะครับ ถ้ามันไม่แอ่นเราเอาคือเราล้างเสร็จแล้วตัวจักรมอเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเรายกออกมาไม่ไหวหรือได้แค่ตัวจักรออกมา ก็แค่ตัวจักรออกมาแล้วมาล้าง พอล้างน้ำล้างอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราซื้อน้ำยาฉีดสนิมมาหนึ่งกระป๋องนะครับ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ถ้าเราอยากจะฉีดเยอะนะครับ ฉีดไล่ความชื้นออกจากตัวจักรให้หมดทุกซอกทุกมุมนะครับ ก่อนที่เขาจะเข้าสนิมนะครับ ฉีดไล่ความชื้นทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราล้างไปนะครับ ฉีดน้ำยาฉีดสนิมอะครับ ฉีดไล่ความชื้นทุกซอกทุกมุมไม่ว่าจะเป็นจักรพงเอาที่เราพอทำได้ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เอาตัวจักรไปผึ่งแดดให้ให้ให้ความชื้นมันไล่ตัวเองออกไปทั้งหมดก่อนนะครับ มอเตอร์ก็ทำเหมือนกัน หัวจักรก็ทำเหมือนกันนะครับ มอเตอร์มอเตอร์คลัตช์นะนะครับ พอเราทำเหมือนกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าความชื้นมันออกยังไม่หมดเนี่ยนะครับ เราอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์ ให้ไฟวิ่งเข้าไปหามอเตอร์นะครับ เราต้องผึ่งแดดของมอเตอร์ไว้ให้มันนานที่สุดจนกว่าความชื้นมันจะหายไป เรามีไดร์เป่าผมเป่า มีเอ่อลมเป่าเป่านะครับ มีน้ำยาฉีดสนิมฉีดนะครับ ฉีดน้ำยาฉีดสนิมเนี่ยนะครับ ถ้าใครเปิดฝาหลังของตัวมอเตอร์ได้ เปิดออกแล้วก็ฉีดเข้าไปตรงลูกปืนนะครับ แล้วก็ลูกปืนหน้าคลัตช์ข้างหน้านะครับ อันนี้นะครับ จากเย็บธรรมดาที่เป็นคลัตช์มอเตอร์ มันก็จะสามารถที่จะ เอ่อกลับมาเย็บต่อได้ถ้าโต๊ะเขายังไม่แอ่นนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าโต๊ะแอ่นนะครับ เราก็เปลี่ยนหน้าโต๊ะจักรเย็บก็เอ่อไม่ถึงพันก็มีนะครับ แล้วแต่นะครับจักรโค้งก็เหมือนกันนะครับ แผ่นละไม่ถึงพันเราเอา เอาสิ่งที่เราสำคัญก็คือหัวจักรกับตัวมอเตอร์ก่อนอันนี้คือมอเตอร์คลัตช์นะนะครับ ที่เป็นมอเตอร์คลัตช์ส่วนจากคอมไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ servo นะครับมอเตอร์คอม direct นะครับ จากคอมเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นการเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่น้ำเข้าแผงอิเล็กทรอนิกส์ของเขานะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ servo มันอาจจะพอจะไปไหวนะครับเราก็ทำเหมือนที่ช่างบอกนะครับ แกะฝาครอบทุกอย่างออกมานะครับแม้แต่แผงแม้แต่อะไรถ้าเราแกะได้ให้ผู้ชายแกะก็ได้นะครับแผงสั่งงานคอมเน้นอย่าพึ่งจ่ายไฟเข้าตัวจักรเด็ดขาดนะครับ ให้ความชื้นที่เราคิดว่ามันอยู่ในตัวจักรให้มันหายไปก่อนนะครับเราค่อยเอ่อจ่ายไฟแต่ถ้าเป็นจักรเย็บคอมผมไม่แนะนำให้ให้ซ่อมเองนะครับก็ต้องส่งมาที่ศูนย์บริการนะครับหรือว่าร้านให้เขาล้างแผงอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแผงมันจะได้ไม่ต้องระเบิดหรือว่าลัดวงจรนั่นเองนะครับอันนี้คือจะเป็นจักรคอมนะนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางตัวถ้าโดนน้ำแล้วเนี่ยนะครับเขาอาจจะเสื่อมสภาพไปนะครับเรายังไม่รู้นะครับจะให้ช่างมาเช็คก่อนนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเช็คมันก็ขึ้นอยู่กับเคสนะครับ เน้นที่ จักรเย็บคอมจักรเย็บ servo ถ้ามันจมน้ำเราอย่าพึ่ง ปล่อยกระแสไฟเข้าไปในตัวจักรก่อนนะครับให้ถึงมือช่างก่อนนะครับให้ช่างเช็คก่อนส่วนจักรเย็บธรรมดานะครับจักรเย็บธรรมดามอเตอร์ธรรมดามอเตอร์คลัตช์ธรรมดาเพื่อนๆ ทำเองได้เราสามารถทำเองได้นะครับเพราะคลัตช์มอเตอร์คลัตช์ธรรมดาเนี่ยเขาจะมีทุ่นคอยทองแดงนะครับถ้าเราไล่ความชื้นของเขาออกทั้งหมดเลยเนี่ยเขาจะสามารถกลับมาใช้งานได้ใหม่ไม่เหมือนจากคอมที่ต้องเอ่อส่งให้ช่างเพื่อที่จะถอดรื้อล้างแผงอิเล็กทรอนิกส์ของเขาเพื่อที่จะให้เขากลับมาใช้งานเหมือนเดิมได้นะครับ ตามนี้นะครับเพื่อนๆก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองที่ช่างพอจะช่วยเพื่อนๆพี่น้องชาวชาว หาดใหญ่แล้วก็ชาวภาคใต้ได้นะครับซึ่งใครมีปัญหาเรื่องจาก